สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ มากันที่ราศีถัดมา อาจารย์ยังช่วงนี้ยังไม่ได้อัดคลิปเต็มเต็มที่นะคะ อาจารย์ยังไม่ค่อยหายดี แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์อะไรหลายอย่างที่มันตามมานะคะ พลังงานก็ยังไม่ค่อยคืนมา ก็พยายามจะอัดคลิปให้อยู่ แต่ว่ายังช้าหน่อยนะจ๊ะ รออาจารย์ด้วยนะ มา มากันที่ราศีกันย์ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและ <coughs> เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปจันจ๋าอ่ากันจ๋ากันกันกัน เรามาดูกันซิว่า ในการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณเป็นเช่นไร อ่ะไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ไพ่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ไพ่ใบแรกเป็น The Tower เลย ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัย หรือบางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันค่ะ เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์ฉับพลันทันด่วนไม่ทันตั้งหลัก ไม่ทันตั้งตัวเลยนะจ๊ะ อาจจะอาจจะเป็นระวังเรื่องของอุบัติเหตุหนึ่งอุบัติเหตุ ลมฝนอะไรก็ตามมาจากการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นฉับพลันทันด่วน อ่า ยากที่จะแก้ไขได้อยู่ๆก็ตุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เตือนถึงเรื่องนี้ด้วย เตือนถึงถึงปัญหาที่คาดไม่คาดฝันบรรยากาศที่ออกจะออกอาการระส่ำระสาย การถูกเลิกจ้าง การสูญเสียรายได้แบบกระทันหันมีข่าวร้าย อาจจะเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุอะไรแบบนี้ ให้ระวังไว้ในเดือนนี้นะจ๊ะ การงานไม่ค่อยดี การงานมีเกณฑ์ของการตกงานได้นะคะ อืมสิ่งที่คุณคาดหรือมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณคาดก็ได้ สมมติคุณคาดเดาคาดหวังกับเงินก้อนหนึ่งอยู่ๆได้ อยู่ๆเราคิดว่าได้ แต่มันไม่ได้เฉยเลย มันตุ้มไม่ได้เฉยเลย อารมณ์ประมาณนี้ ช่วงนี้เรื่องของการทำงานยังต้องระมัดระวังให้หนักๆเลยนะจ๊ะ อืมไอสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วไม่เป็นไปดัง ไปดังตั้งใจหรือไปดังฝันก็ได้นะจ๊ะ ยังไม่แน่ใจว่าเราจะควรจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เจออยู่นะตอนนี้ดี ไพ่อาจจะออกแนวแนว ออกแนวแนวบางคนอ่ะบางคนกำลังจะทำอะไรอ่ะ เอางานเก่าๆกลับมาทำ มีงานเก่าๆที่คุณคิดไว้คุณอาจจะทำอยากจะทำการค้าก็ได้หรืออาจจะขยับขยายขยับขยาย งานของคุณเป็นงานที่สองที่สามอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะทำไงและทำได้แต่พอทำทำไปแล้วมันมันไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณที่คุณต้องการก็เป็นได้เหมือนกันนะคะอืมต้องใช้เงินก้อนโตๆเอามาช่วย ช่วงนี้ไพ่ของ Ace of Pentacles ไพ่ใบสุดท้าย การการใช้เงินก้อนโตๆถ้ามีเงินก้อนโตๆมาทุกอย่างผ่านฉลุยนะจ๊ะมีเรื่องให้เสียใจเบาๆอ่ะมีเรื่องอะไรไม่รู้ให้เสียใจเบาๆแล้วก็ยังไม่แน่ใจกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ค่ะคุณกำลังตัดสินใจ คุณกำลังคิดหาทางออกให้กับสถานการณ์ของคุณอยู่ณตอนนี้กำลังมองไปที่อนาคตหรือช่วงนี้มีเกณฑ์ของการได้ไปเจอคนมากมายพบปะสังสรรค์พูดคุยเจรจากับคนหมู่มากหรือการเจรจาการเจรจาที่ไปเจรจาแล้วมันไม่ไม่สำเร็จผลอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ ช่วงนี้เหมือนกับคุณเองอ่ะก็พยายามจะหาทางออกให้กับตัวคุณเองอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางสิ่งที่เราคิดไว้ประเมินไว้วาดไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดไว้นั่นแหละสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะมองถึงว่าบางทีเราอาจจะอยู่ในสภาวะจำยอมจำใจ จำยอมจำใจบางคนอาจจะล้มหมอนนอนเสือไม่สบายได้นะ เอออาจจะแบบอยู่ๆก็ติดโควิดอยู่ๆก็ติดติดอะไรอะอย่างอาจารย์อยู่ๆก็ติด ไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันไม่น่าติดเลยอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนจากบ้านสักเท่าไหร่นะออกไปต่างจังหวัดมาทีเดียวติดมาเฉยเลย ไปเช้าติดเย็นมันอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยมันมันไม่น่าเป็นไปได้อะมันไม่น่าเป็นไปได้ที่เราเราไม่ได้ไปตามสถานที่ตามที่เสี่ยงตามที่อะไรแต่อยู่ๆเราออกไปข้างนอกไปต่างจังหวัดมากลับมาไม่สบายเป็นโควิดเอ้ยเป็นไม่ใช่โควิดเป็นไวรัสของอาจารย์เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เนี่ยอย่างเนี้ยคือมันมันเหมือนอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดมาก่อนเนี่ยให้ระวังไว้ด้วยนะคะอืมหรือว่า มันมีเกณฑ์ของการเสียเงินเสียทองเหลือเงินเสียทองมีปัญหามีทุกข์รุมเร้าเข้ามาหรือจำใจเขาเรียกว่าถูกมัดมือชกจำใจต้องจ่ายเงินจ่ายทองไปกับเรื่องอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันจำเป็นต้องจ่าย นะจ๊ะแต่ยังมีทุนมีรอนที่จะจ่ายให้ระวังในเรื่องของการเดินทางถ้าคุณเดินทางไปต่างจังหวัดไปไหนก็ตามการเดินทางยังไม่นิ่งนักให้ระมัดระวังการเดินทางจากความล่าช้าอุบัติเหตุเพศภัยอาจจะมีหนักหนาสาหัสสากันแต่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดในหัวใจได้เช่นเดียวกันนะคะอืม อืมปัญหาช่วงนี้ปัญหาเรื่องเงินรัดตัวเหมือนกันนะเงินน่ะมีเข้ามาแต่มันก็ใช้เยอะมันก็ใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่เดี๋ยวก็ต้องจ่ายนั่นอีกแล้วจ่ายนี่อีกแล้วอะไรเงี้ยหรือคุณอาจกำลังมองหาเงินในการลงทุนอะไรเงี้ยอืม บางคนรอมรดกมารอรอมรดกรอทรัพย์สินอืมก็ มันอาจจะมีเข้ามาบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าเข้ามาไม่เยอะนะจ๊ะในเรื่องของความรักล่ะ ในเรื่องของความรักคุณมีคนรักอยู่หรอจ๊ะ มีความรักที่อยู่ในใจนะมีเด็กเข้ามานะจ๊ะกันจ๋ามีเด็กเข้ามาเป็นคนเก่าๆด้วยคุณมาขอโอกาสจากเขาหรือเขามาขอโอกาสจากคุณไม่รู้ทำให้หัวใจคุณอาจจะหวั่นไหว แต่ว่าคิดว่าเขาจะกลับมาแต่เปล่าคิดว่าจะเข้ากันได้ดีก็เปล่าคิดว่าจะเคลียร์กันได้ก็เปล่า ไอ้ที่คุณคาดหวังไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่หรือการกลับมาของใครบางคนก็ให้แนะนำว่าการที่ใครบางคนที่เขากลับมาหาคุณอ่ะเขากลับมายืมตังค์คุณไหมกลับมาเพราะเขาเดือดร้อนเขาเลยกลับมาให้คุณช่วยเหลือหรือเปล่านั่นแหละระวังการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมาแบบว่ากลับมาเพราะรักคุณน่ะอยากรอเขาเพราะเขากลับมาถ้าเขากลับมาหรือมาคุยกันเพราะคุณยังอะไรอาวรณ์เพราะคุณยังรักแต่คนที่เขากลับมาเขาอาจจะไม่ได้รักคุณอ่ะเขาอาจจะกลับมายืมตังค์คุณก็ได้ก็ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้เฉยๆถ้ามีพร้อมเปย์ก็ไปเปย์ไปเปย์เพื่อความสุขนะ ชีวิตของคุณเองเปย์เพื่อความสุขเพื่อความสบายใจของตัวเองนะจ๊ะรักเขาอาจารย์อะไรประมาณนี้ก็ตามนั้นเลยโอเคไหมอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน ชีวิตเขาเป็นไง คนที่คุณรัก คุณอาจจะดิวกับเดอะสตาร์ค่ะราศีกุมไหมราทัดดินพฤษภกันมังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คนนี้อาจจะไปไปกับกับไปไปกับกับกับคุณหลายครั้งหลายรอบแล้วก็ได้นะ อ่าคนเก่งอาจจะคนในที่ทำงานเดียวกันนะ คนที่อยู่ที่ทำงานเดียวกันค่ะคุณอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องคุณอยู่ในสังกัดเดียวกันคนมีความสามารถคนฉลาดคนเก่งคนมีเหลี่ยมก็ระวังให้ดีแล้วกัน เขาก็ชีวิตเขาก็ดีชีวิตเขาดีเออ อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาก็ชอบแหละ ชอบ เขาก็ชอบคุณแหละ เขาอยากกลับมาขอโอกาสค่ะอ่ะ เวนแหละอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณเขาอาจจะได้การทักทายกลับมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเขาบอกว่าเขารักเขารักในความมั่นคงถ้าคุณเปย์เขาดูแลเขาได้ดีในเรื่องของการงานการเงินเขาก็อยากได้ความช่วยเหลือนะเขาก็อยากให้คุณกับเขากลับมารักกันอีกครั้งอืม ก็รักแหละอืม เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร ต้องการเป็นเพื่อน ต้องการกลับมาคืนดี ต้องการสถานะ ต้องการสถานะที่ชัดเจนค่ะ ต้องการขอโอกาสกลับมาคืนดี กลับมาเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างคาใจ กลับมาเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าเขา เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เออ มันถึงเวลาที่เขาจะกลับมาก็ได้นะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม รักที่เป็นความลับหนอ รักที่เปิดเผยไม่ได้ รักลับๆรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน อ่า อืม รักที่ปิดบังซ่อนเร้น ระวังละกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณไปหลอกเขา หรือปิดบังอะไรเขา เขามีสิ่งที่ปิดบังมากกว่าที่คุณปิดบังด้วยซ้ำ นะจ๊ะ ต่างคนต่างไม่จริงใจหรอ มันดูรักกันเนาะ แต่ต่างฝ่ายต่างดูไม่ได้ไว้ใจกันเลยนะ มันดูต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้ให้สถานะต่อกันด้วยซ้ำ แล้วก็มันไม่มีอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย นอกจากความต้องการ เขาจริงใจไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม ถามว่าจริงใจไหมเหรอ นอกเหนือจากความจริงใจมีสิ่งที่คุณรู้กันอยู่ ใช่ นอกเหนือจากความจริงใจนั้น มันมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น ที่รู้กันอยู่ ต่าง ต่างได้ ต่างได้ความสุขในการอยู่ตรงนี้ค่ะ จริงใจไหมเหรอ ความจริงใจมองไม่เห็นนะ ความจริงใจมองไม่เห็นค่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณคืออะไร The Devil รักซ้อนเนาะ รักซ้อนค่ะ ความช่วยเหลือ ที่เขาดีลกับคุณ ใครก็ตามที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน หรือคุณมีเจ้าของ หรือเขามีเจ้าของ หรือต่างอะไรอะ ผีเห็นผีเปล่าเนี่ย ต่างคนต่างหลอกกันเหรอ ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์กันเหรอ ต่างคนต่างไม่รู้ว่า จริงๆแล้ว มันเป็นความรักเหรอ มันไม่ใช่นะ ถ้าดีลกับคนคนนี้นะ บอกเลยว่า <laughs> ถ้าคุณดีลกับใครสักคนเอางี้ ถ้าคุณดีลกับคนคนนี้ ใครสักคนคนนี้ มันไม่ได้มีความจริงใจขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นความรักที่สามารถจะพัฒนา มันเป็น มันเป็นความรักที่มีอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบ เช่น ความช่วยเหลือ เช่น การตอบแทน เช่น เงิน เช่น การใส่ใจ เช่น เช่นผลประโยชน์ เช่นผลประโยชน์กัน คุณก็อยากได้ คุณก็อาจจะได้ผลประโยชน์จากเขาก็ได้ เขาก็อาจจะได้ผลประโยชน์จากคุณก็ได้ ต่างได้ ต่างได้ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือเปล่า โอเคไหม อ่ะ ขอให้แนะนำหน่อยค่ะ รักครั้งนี้ ดูแล้วมันต่างผีเห็นผีอะนะ ให้ระวังด้วย ขุด คุยหาแง่ดีให้เจอ แง่ดีเตรียมพร้อมไว้ เปลี่ยนมุมมองซะ เปลี่ยนแปลง และยอมรับมัน อืม บางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณเก่งแล้วมองคนขาดมองคนออกแต่คุณอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้นะ คุณอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างลองเปลี่ยนมุมมองดูค่ะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองกับความรักความสัมพันธ์นี้และคุณอาจจะตาสว่างหรือมองเห็นอะไรที่กระจ่างแจ้งแล้วก็ยอมรับมัน ในสิ่งที่คุณเดินเข้าไปหนึ่งคุณเดินเข้าไปหามันเองหรือมันเดินเข้ามาหาคุณเอง คุณต้องรู้แล้วล่ะว่าผลตอบแทนของความสัมพันธ์เนี้ยตั้งแต่แรกมันเป็นยังไงและต่อไปมันจะเป็นยังไงด้วยแหละ นะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ